เป็นมุมสระเรียบร้อยเลยพี่น้อง บ่กว้างเลย แต่ว่าลึก อันนี้ทางนี้บ่ตัด ตัดแต่ทางพุ่น เหลือสองมุม เหลือมุมนี้กับมุมนั่น ไอ้นี่เดี๋ยวเราก็มายืนในเทิง เราสิมาแต่งใหม่ ไป เสิร์ฟน้ำหวานก่อน เอ้ย ไหนลูกพี่ 5 โมงแล้วเขาว่า เดี๋ยวเวลาจวดแล้วเขาว่า สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ 5 โมงแล้วเจ๊เจียว ยังไม่ถึงเวลา อยู่น้ำแท้บาดนี้พี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าสิย้านบ่อยู่น้ำ อ้าว คือได้ขวดโตแท้วะ <laughs> คือได้ขวดใหญ่แท้วะ ได้ขวดโตๆ เลย โอ้ ไหวๆ ลูกพี่ เบิ่งเลย ตกลงมาเมื่อกี้ อย่าว่าบ่สั้นเด้อ อย่าว่าบ่ลึกเด้อพี่น้องเด้อ ลึกคัก ไปแล้ว ลูกพี่ถอยหนีแล้ว ย้านแล้ว บ่เลิกดอก บ่เลิกดอก บ่ต้องทำท่าคือดอก แต่งสาเก่า มื้อนี้สงสัยสิบ่แล้วดอกพี่น้อง เพราะว่ายังอยู่มุมพุ้น เดี๋ยวต้องปั้นมุมขึ้นอีก ปัดมุมขึ้นอีก แต่ว่าดินก็ยังไม่หมดเลย ดินยังบ่หมดเป็นเท เดี๋ยวต้องเสริมอีก ย้อนแสงไปหน่อยว่าทำไมกล้องมันมืดแท้ ก็ว่าอยู่กล้องก็ไม่คือสิมืดแท้วะ มันภาพไม่ชัดเลยเนาะพี่น้อง มันดูเบิ่งบ่ดีเลย ภาพบ่ชัดเนาะ ดูเบื้องไล่ข้างมัน ต้องดูทั้งข้างมัน มันย้อนแสงต้องหามุมไม่ย้อนแสงของพี่น้อง รู้สึกว่าย้อนแสงภาพไม่สวย นะเอามาดูมุมนี้กับลูกพี่ อุ้ยรถ จับกูเริ่มเก็บงานบริเวณบ่ไกลหรอกเขาจ่อใกล้ๆ หกล้อก็เริ่มจอดแล้วได้เวลาแล้วเขาว่า ยังฝัดพระไทยเบิ่มบ่นึง บ่มีห้องรอเด้อพี่ก็ได้ยืนอยู่ท่าได้ยางไปฮอดใส่ตักไปอย่างเดียว บ่สน ยังอ้อมซ้ายเบิ่งแล้ว ตั้งแต่สั้นอันสั้นดินลงมาน่ะก็ประมาณ 3 เมตรหรือ4 เมตรเดี๋ยวลงไปอีก อันนี้ลงไปอีก4 เมตรมั้ง เป็น8 เมตร ไป รถหกล้อไม่ลงมาได้ลูกพี่รถเศร้าแล้วเขาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวเรามาสิไปแต่งขอบตาทางนี้ก่อน เอาดินนี่ออกบ่ เอาดินมาปู เดี๋ยวต้องดินซึ่งนี้ออกเพราะดินซึ่งนี้บ่อยู่น้ำแล้วว่า ไปใส่ละใส่รถหกล้อใส่แล้วว่า <laughs> หารถหกล้อบ่เห็นมามามาไผสิมาก็ได้ คันไหนจะมาลงมา คันไหนเศร้าเรียนก็จอด คันไหนสิเรียนก็มาแล้วว่ามามามา มาแม่ อันไหนยังไม่เลิกงานก็ลงมาแล้วว่าเดี๋ยวให้ ถ้าฟ้าจบคลิปแล้วพี่น้องลูกพี่ ยังไม่ได้ถึง5 นาทีเลย ว่า เอาดินนี้ออกเลยก็แล้วก็เอาเลี้ยงเอาดินก้นบ่อนี่ไปใส่ไปอัดน้ำไป เอาดินเหนียวไปอุด นี่ไอ้ดินทางกุงกี้นี่มันเข้ามาเสริมมาเนี่ยนี่บ่มันเสริมมาแต่เขาบ่เฮ้ยก็ยังมัน เป็นหล่นๆมาฟังหนึ่ง เริ่มฝุ่นสิมาหาข่อยเลยเด้อบาดนี้แนวนี้ ฝุ่น PM 2.5 เริ่มสิมาหาข่อยเด้อ คันเป็นแนวนี้ ท่อเขาเด้อลูกพี่ โอ้ย ไปหักท่อเขาเสย ทำไมไปหักท่อเขาทิ้งซะอย่างนั้นล่ะ ดินนาดินสวยๆ แต่ว่าเสียใจแกบ่ให้ออกข้างนอกเลย ถ้าถมแต่ที่แกก็บ่พอแล้วว่า ไป เดี๋ยวสิเอาดินนี่ไปใส่แทนบัดนี้ มีไผเฮ็ดคือลาวบ่ บ่มีเด้ แม่นบ่ ถามว่ามีใครทำเหมือนแกไหม ไม่มี คันสิเอาดินนั่น จกดินนี่ไปใส่แล้วจกดินนี่ไปแทน บ่เคยเฮ็ดดอก มีแต่จกออก จกออกอย่างเดียว เพราะว่าผมว่าลาวเฮ็ดบ่คือไผ แกทำงานแกทำไม่เหมือนใครเลย พอดินแบบจั่งอยู่น้ำแล้วว่าต้องไปปั้น ปั้นคันคูสาอยู่น้ำ แต่บางคนเขาก็สิตักใส่รถหกล้อไปแม่นบ่ ตักใส่รถหกล้อก็คือแปลงเป็นสาไปเลย เพราะเขาเฮ็ดแนวนั้น อันนี้ก็คือว่าเราเอาดินนี้ออกไป เอาดินนี้ไปใส่ คือเฮ็ดแนวนั้น นั่นล่ะ ความหมายของการปั้นสา เก็บสา แล้วว่า เฮ็ดสานี่เฮ็ดให้มันอยู่น้ำ มันต้องมีเทคนิคเด้ บ่แกใส่แต่นั้นเด้ แกก็ต้องปั้นขึ้นเป็นคูคือกันกับตัวนี้ นี่ ปั้นเป็นคูเป็นเบิ่มคือกันนี่ เห็นบ่ เราสิตักออก เอาดินที่ไม่อยู่น้ำออก เอาฝุ่นไปปูฝุ่นมา ไผสิลงมาแล้วว่า เอาคือว่าสิเลิกแล้ว เลิกแล้วติน เซาแล้วติน <laughs> ผู้เฒ่า ไผบ่ได้เที่ยวเอาเลยติ เจอหลายผู้เฒ่านั่น มา มา ไผยังบ่ได้เที่ยว ไผยัง นี่เด้ ยังมีคนบ่พอ ยังมีคนหลบอยู่เด้ นี่เห็นบ่ เราดินนี่ออกไปนี่ แล้วมันบ่อยู่น้ำนี่ มันอัดจั่งใดก็บ่อยู่นี่ มันต้องเจอดินดาก ดินดากดินดานไปอัดไว้ พอแล้วเด้อ แล้วว่าเบรก เบรกแล้วว่า รู้ว่าเที่ยวนี้ก็พอแล้วว่า มันก็สิพอดีกับดินนั่น ดินอยู่นี่ก็เหลืออยู่เด้ เหลือก็สิปั้นใส่คูนี่พอดี นี่ดินก้นบ่อนี่ไปปั้นใส่คูนี่ ทำงานเหมือนกันแต่ไม่เหมือน เฮ็ดคือกันแต่บ่คือกัน นี่แหละเขาว่าเฮ็ดคือกันบ่คือกัน บางคนก็ตักออก ตักออก เฮ็ดฮูปเป็นฮูปสาเรียบร้อย จบงาน เพราะว่าเจ้าของที่บ่ฮู้นำเด้ เพราะว่าแต่ว่าเป็นสาก็อยู่น้ำ เขาก็ว่าจั่งซั้นโลด ไป ผู้รู้ดีก็ผู้ขับรถแมคโครนั่นล่ะ คือลาวขับนี่ลาวรู้ดี เฮ็ดแบบใดสิ สาสิมีน้ำ สาสิบ่อยู่น้ำ เอาได้ลูกพี่ ไว้หน้าไว้หลังนี่เด้ มันเซาก็หนีแล้วว่า บ่ให้ก็ได้ เซาก็บ่ คันเซาก็เซาตักให้ แต่ว่า บ่ขาดดอกพี่ บ่ขาด บ่ขาดดอกพี่ ยังบ่ขาด แต่มีคันหนึ่งลงมาอยู่ มีผู้เฒ่ายังลงมาอยู่ มีป๋านี่ ป๋านี่กับป๋าโนดยังบ่เซา โอ้